สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาทำเหรียญโปรยทาน พวงมาลัยจิ๋ว น่ารักน่ารักกันนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย เทปกาวสองหน้าค่ะ เหรียญ ริบบิ้น วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ตราดอกไม้ ริบบิ้นผ้าค่ะ กรรไกร ดอกรักนะคะ ที่เราจะมาทำอุบะนะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ปืนกาว แล้วก็เชือกค่ะ ที่เราจะมาร้อยอุบะนะคะ เข็มค่ะ ที่เราจะมาร้อยอุบะนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดริบบิ้น 5 เส้นที่ความยาว 60 เซนติเมตร แล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้รีพับไว้แล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะเริ่มสานกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 จะได้แบบนี้แล้วนะ และเส้นที่ 4 ก็สวมเส้นที่ 3 จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็เส้นที่ 5 นี้เราก็จะสอดเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดให้กว้างนะคะ ดึงเส้นที่ 4 ออกมา เห็นไหมคะ จะได้ลักษณะนี้นะ ตัวนี้จะเป็นฐาน 5 เห็นไหมคะ แล้วเราก็วางไว้ก่อนนะ เราจะสานฐาน 10 ต่อเลยนะคะ นี่นะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มสานต่อ จับริบบิ้นเส้นด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ทับเฉียงมาแบบนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยจับให้กระชับนะคะ นี่ แล้วก็เส้นต่อมานะคะ เราจะทับเฉียงกันมาอย่างนี้ หมดเลยนะคะ ทั้ง 5 เส้นนะ เส้นที่ 2 จะเฉียงมาลักษณะนี้ เห็นไหม เส้นที่ 3 ก็จะเฉียงขึ้นมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวลีจะจับให้ดูลักษณะนี้นะ เห็นไหม ทีนี้ก็เส้นที่ 4 นะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จะมาอย่างนี้นะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเส้นที่ 5 ของเรานะคะ เส้นนี้เราก็จะเสียบเข้าตรงช่องนี้ นี่นะ เสียบเข้าไปเพื่อที่จะล็อกกันนะคะ ทั้ง 5 เส้น แบบนี้นะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะกดให้กระชับนะ ตัวนี้ริบบิ้นมันจะดิ้นนะคะ ก็เลยมองดูแบบว่าจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะ ทำพอทำไปแล้วก็จะเข้าที่นะคะ นี่นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มสานต่อ จับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ นี่เส้นที่1นะ แล้วก็จะทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4จะได้กันมาอย่างนี้นะ เห็นไหม จะมี4เส้นก่อนนะคะ ทีนี้เราจะสานสลับก่อน เอาเส้นที่1ทับลงมา แล้วเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นด้านล่างคือจะมี6เส้นนะคะ เพราะจะได้มี10เส้นพอดี แต่ตอนนี้จับแค่4เส้นก่อน คือเอาเส้นด้านบนนี่วางลงมาก่อน แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมา เส้นที่2ด้านบนวางลงมาก่อนนะคะ แล้วก็เส้นที่2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เส้นที่3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เส้นที่4ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เห็นไหมคะ ทีนี้มันก็จะสลับขึ้นมา จากด้านล่างขึ้นมาอยู่ด้านบน เราก็จะจับหมุนมาให้มันตรงนะคะ ตรงเพื่อที่เราจะสลับเส้นต่อนะคะ เห็นไหม จะเหลือ4เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะจับด้านบนวางลงมานะคะ แล้วก็เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็ด้านบนเส้นที่2วางลงมา แล้วก็เอาเส้นที่2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนอีกนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือ4เส้นแล้วนะ ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะสอดนะ เห็นไหม นี่นะลีจะจับให้เห็นชัดๆนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือ4เส้นนะ เห็นไหมคะ แล้วช่องของเราก็จะเหลือนะคะ ลักษณะนี้นะ แบบนี้นะ นี่ลีจะจับขึ้นมามองให้ถนัดนะคะ เอาเส้นด้านบนเส้นแรกนะคะ วางลงมา เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องนี้เลยนะคะ แล้วออกตรงนี้ เห็นไหม นี่นะ แล้วเส้นที่3จะเข้าช่องเดียวกัน แล้วออกอีกช่องหนึ่ง นี่นะ แบบนี้ เส้นที่4เหมือนกันเลยค่ะ เข้าช่องเดียวกัน แล้วออกอีกช่องหนึ่ง ช่องถัดมานะ เห็นไหม ทีนี้มันก็จะสลับกันแล้วนะคะ จะไฟกันแล้ว เราก็จะจับให้เข้าที่นะคะ ดูว่าริบบิ้นเส้นไหนบิด เราก็จะจับให้เข้าที่กันนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ พอดีริบบิ้นตัวนี้มันจะดิ้นหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังสานได้นะ เดี๋ยวเข้าที่แล้วก็จะสวยงามเหมือนกันค่ะ ค่อยๆจับ นะคะ มันจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ จะคล้ายๆโดนัท แล้วเราก็จะกลับด้านก่อนนะ กลับด้านมาจะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ จับอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ จะได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราจะนับข้าม3เส้นนะคะ แล้วก็จะพาดนะ ดีจะเอาเส้นนี้ก่อน แล้วก็นับเลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็พาด ต่อเลย 1 2 3 แล้วก็พาด นับ 1 2 3 แล้วก็พาด นับ 1 2 3 แล้วก็พาด แล้วก็นับ 1 2 3 แล้วก็พาด เห็นไหมคะ แล้วก็นับต่อเลย 1 2 3 แล้วก็เส้นถัดมานี้ก็จับพาดมา เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะจับให้เห็นชัดๆ ทีนี้จะเหลือ4เส้น ต่อไปนับ 1 2 3 เห็นไหม แล้วก็จับพาด ทีนี้เราก็จะเหลือแค่3เส้นแล้วนะ เห็นไหมคะ พอเหลือ3เส้นเราจะเอาเส้นนี้มาสานก่อน คือเส้นนี้จะสานทับมาตรงนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไปตรงช่องนี้เลย ถัดจากเส้นที่เราพาดตะกี้นะ นี่ แล้วก็เส้นที่2นี่เลย มา สอดเข้าช่องเดียวกัน แล้วออกอีกช่องหนึ่ง คือช่องถัดมา นี่นะ แล้วก็เข้าช่องเดียวกัน ออกอีกช่องถัดมานะ นี่นะ มันจะเฉียงกันมาอย่างนี้นะคะ นี่ แบบนี้เป็นรูปร่างแล้ว เห็นไหมคะ เราก็จะจับให้กระชับอีกครั้ง นี่นะ ตรงไหนริบบิ้นบิดเราก็จะจับให้เข้าที่นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆไล่จับตามเส้นนะ แล้วก็จะเข้าที่เองเห็นไหมคะ เข้าที่แล้ว ทีนี้เราก็จะ สานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่ง ทับไปเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จับให้กระชับอีกครั้งนะคะ จะได้เป็นรูปโดนัทแล้ว ทีนี้เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือนี่ออกนะ เห็นไหมคะ หรือใครจะสานต่อก็ได้นะคะ แล้วแต่เราว่าจะสานให้ริบบิ้นเหลือน้อยสุดแล้วค่อยตัดก็ได้ แต่ตัวนี้ลีจับแน่นแล้วก็เลยตัดสินใจตัดออกเลย เห็นไหมนี่นะจะได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะวางไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบตูมนะคะ เพื่อใส่ตัวอุบะนี่นะ ตัวเล็กๆนี่นะคะ นี่นะ ตัดริบบิ้น2เส้นนะคะ เบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ จะได้4เส้น ที่ความยาว 40 เซนติเมตรนะ แล้วก็พับครึ่ง จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มสานกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2สวมด้วยเส้นที่3ค่ะ แล้วก็เส้นที่4สอดเข้าตรงช่องที่1นะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเส้นที่3ออกมา แล้วจับให้กระชับ จะได้แบบนี้นะคะ เป็นฐาน4แล้ว เราจะสานเหมือนส้มเลยนะ ตัวนี้ กุหลาบตูมตัวนี้ก็จะเหมือนกุหลาบตูมอันใหญ่นะคะ ที่เคยสานนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจ ก็ไปดูได้นะคะ เพราะตัวนี้มันจะเล็กหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็จับริบบิ้นฝั่งขวามือทับไปด้านบน ฝั่งด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่างฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาฝั่งขวามือ แล้วก็เส้นด้านล่างเสียบขึ้นไปด้านบนนะ จะได้แบบนี้นะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ จะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านบนวางลงมา เส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่2ด้านบนวางลงมา เส้นที่2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เส้นที่3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เส้นที่4ด้านล่างขึ้นมาด้านบน จับหมุนค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้แล้ว จะเหลือ4เส้น ทีนี้สานต่อ จับริบบิ้น ด้านบนวางลงมา เส้นที่2เสียบเข้าตรงช่อง โผล่มาตรงนี้นะ เส้นถัดมา แล้วก็เส้นที่3ก็เข้าอีกช่องหนึ่ง นะคะ แล้วก็ออกอีกช่องหนึ่ง เส้นที่4เข้าช่องเดียวกัน แล้วออกอีกช่องหนึ่ง เห็นไหม จะได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะจับให้เข้าที่ นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะ ตัวนี้บิดเราก็จับให้เข้าที่นะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้าน จับให้กระชับอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะสานนับข้าม3เส้นนะ แล้วก็พาดนับเลย 1 2 3 เอาเส้นนี้ก่อนนะ นี่ แล้วเส้นที่2นับต่อเลย 1 2 3 แล้วก็พาด ต่อเลยค่ะ นับ 1 2 3 แล้วก็พาด ต่อเลยนับ 1 2 3 แล้วก็พาด ต่อเลยนับ 1 2 3 แล้วก็พาด ทีนี้หมดแล้วจะเหลือ3เส้นนะคะ เราก็จะเอาเส้นนี้ขึ้นมาเสียบถัดกันมาจากเส้นที่เราพาดนะ เห็นไหม แล้วก็เส้นที่2ช่องเดียวกันออกช่องถัดมา เส้นที่3ช่องเดียวกันออกช่องถัดมา นี่นะคะ จะได้อย่างนี้นะ แล้วก็กลับด้าน อาจจะเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าการสานจะเหมือนกันกับกุหลาบตูมเลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะจับทีละเส้นนะ เดี๋ยวลีจะจับออกให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะ เราก็จะจับทีละเส้น ลีจะเอาเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ จับริบบิ้นโค้งมานะ แล้วก็เสียบตรงใต้เส้นของเขาเห็นไหม แล้วก็ดึงนะ ยังไม่ต้องดึงให้ตึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจับกลีบกันอีกครั้ง เส้นที่2โค้งมาค่ะ เสียบผ่าน ลอดใต้เส้นที่1ออกเส้นที่2เส้นที่3ทำเหมือนกันเลย ลอดผ่าน ออกมาเส้นของเขา เห็นไหมคะ แล้วจะสวมกันอย่างนี้นะคะ ทั้ง8เส้นนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะ ต่อเลยทำเหมือนกันเลยเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นที่8เข้าผ่านทั้ง7เส้นแล้วก็ออกช่องของเขานะคะ มันจะมีไล่กันมาทั้ง8เส้นนะคะ เห็นไหม ทีนี้เราก็จะจับให้กระชับ เพื่อให้ดอกกุหลาบของเราเข้าที่นะคะ นี่ค่ะ เข้าที่แล้วนะ เราก็จะกลับด้าน แล้วก็จะสานทับตามแนว ทั้งหมดเลยทั้ง8เส้นอีกครั้งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะ ตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือนี่ออกเลย นี่นะคะ ได้อย่างนี้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาริบบิ้นสีเขียวที่ตัดไว้แล้วนะ ที่ความยาว2เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ เบอร์2เราจะมาใส่เป็นกลีบเลี้ยงของกุหลาบตูมจิ๋วของเรานะคะ จะใส่อย่างนี้นะคะ เหมือนกัน ทั้ง8เส้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะเอา เข็มกับด้ายนะคะ แล้วผูกปมไว้ มาร้อยอุบะนะ นี่นะคะ เสียบลงไปเลย แล้วก็เอาดอกรักมาใส่ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราจะทำด้วยกัน3อันนะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ3อันนะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาทำดอกไม้นะคะ ที่ติดด้านบนนะ นี่ค่ะ ตัดริบบิ้น4เส้นนะคะ ที่ความยาว35เซนติเมตร แล้วพับเข้ามา10เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้รีพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2แบ่งครึ่งเหมือนกัน เพราะเราจะทำดอกไม้จิ๋วกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2สวมด้วยเส้นที่3จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่4นะ เอาด้านสั้นเสียบขึ้นไปด้านบน นี้นะ แล้วก็เส้นยาว เสียบเข้าไปด้านล่าง สวมเอาเส้นที่3แล้วก็จับให้กระชับ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะสานทับเหมือนทับเหรียญเลยค่ะ จับริบบิ้นด้านบนทับลงมา ซ้ายขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายมาขวาเสียบเข้าตรงช่อง แล้วก็ดึงออกมา จะได้แบบนี้นะ แล้วก็กลับด้าน สานทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง4ด้านนะ เหมือนกันเลย แล้วจับให้กระชับ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานตัวดอก จับริบบิ้นพับไปด้านหลังนะ แล้วก็พับเข้ามาให้เป็นกรวยแบบนี้นะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จับเลย นี่นะคะ จะได้อย่างนี้นะ เส้นที่2เหมือนกันเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วตัวนี้ก็พับให้เป็นกรวย แล้วก็เสียบลงไป นี่นะ จะได้อย่างนี้นะ สานเหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง4เส้น นี่นะ ทีนี้ก็เส้นที่4แล้ว จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็พับมาให้เป็นกรวย แล้วก็เสียบลงตรงฐาน แล้วก็ค่อยๆไล่จับนะคะ นี่จะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ไล่จับทุกกลีบนะ ให้สวยงาม นี่ค่ะ จะได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะสานต่อ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่4ทับเส้นที่3ไหมคะ จะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะจับหมุนค่ะ เป็นเกสรนะ 2รอบนะ 1 รอบ 2 รอบแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จับริบบิ้นเส้นแรกนะขึ้นมา พับไปด้านหลัง แล้วกดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้ง ริบบิ้นจะได้ไม่หลุดนะคะ ก็ให้นิ้วชี้ช่วยประคองไว้นะคะ ออกด้านล่าง แล้วเราก็จะจับดึงนะคะ ไม่ใช่ให้กดแรงนะ เบาๆนะคะ นี่ค่ะ จะได้อย่างนี้นะ เห็นไหม ทีนี้ก็เส้นที่2นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ใช้นิ้วชี้ประคองไว้ แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้ง แล้วก็เสียบ นี่นะ จะออกด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆดึง นี่นะ จะได้อย่างนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะ พับไปด้านหลัง หลัง ประคองไว้ แล้วก็พับมาด้านหน้า แล้วก็เสียบ จะออกด้านล่าง แล้วก็จะค่อยๆดึง นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่4แล้ว ทำเหมือนกันเลย ออกด้านล่าง จะติดกลีบนี้หน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเราก็จับออกนะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้แล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะสานต่อ จับริบบิ้น พับไปด้านหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ม้วนมาให้เป็นกรวยแบบนี้นะ แล้วก็เสียบใต้กลีบนี้นะ นี่ เสียบลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับกลีบ อย่างนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะ ทั้ง4เส้นออกด้านล่างแล้วก็จะค่อยๆดึง พร้อมจับกลีบ นี่นะ พับไปด้านหลัง ม้วนมาให้เป็นกรวย แล้วก็เสียบ ออกด้านล่างแล้วก็จะประคองค่อยๆดึง นี่นะ เส้นที่4แล้วนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ม้วนมาให้เป็นกรวย แล้วก็เสียบใต้กลีบ ออกด้านหลังนะคะ แล้วก็ จะจับ แล้วก็จับกลีบไปพร้อม เห็นไหม แบบนี้นะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้แล้วนะคะ สวยงามแล้ว เราก็จะ ตัดริบบิ้น ที่เหลือออกนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดริบบิ้นผ้าที่ความยาว 24 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราจะมาร้อย ตัวอุบะนี่นะคะ ทั้ง3เส้น เพื่อใส่ในพวงมาลัยนะ นี่ค่ะ เราก็จะเสียบตัวอุบะนะ ใส่เข้าไปเลย นี่นะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะดึงค่ะ นี่นะ ออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะผูกตรงนี้นะ ให้เป็นปมนะคะ ผูกให้ชิดเลยนะ นี่นะคะ เราก็ตัดออก จะได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราจะเอาเทปกาวสองหน้ามาแปะตรงกลางนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะ นี่นะ เพื่อจะติด ตัวนี้นะคะ ลงไป นี่ค่ะ จะได้อย่างนี้นะ แล้วเราก็จะเอาเทปกาวสองหน้านะคะ แปะตรงนี้ แปะตรงริบบิ้นนะ เพื่อที่จะให้ริบบิ้นตัวนี้แปะเข้าไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหม ทีนี้เราก็จะติดดอกไม้ลงไปตรงนี้นะคะ โดยใช้ปืนกาวยิงนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอแห้งแป๊บหนึ่ง นะคะ จะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะใส่เหรียญลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะแปะอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทาน พวงมาลัยจิ๋วน่ารักน่ารักของ Lee Design นะคะ ค่ะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ง่ายๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ